เอาหนึ่งสวัสดีเลยค่ะ สวัสดีเลยค่ะ พร้อมหนึ่งสองสาม
จ้า สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะเมื่อนี้ค่ะที่ถ่ายทอดในเรื่องของการกินเข่าวด้วยค่ะ พอดีน้องเคยกับน้องสาวนะคะไปตัดยูขา
บ่แบ่งกันลาบเลียดไปเห็นนะดิ
ตัดยูขาอยู่ไอ้ยูนาไปขายบัดนี้ก็พอได้เงินจากเล็กจากน้อยนี่แหละเราเพ่นกับเมยหลายเนาะ
กับป้าดอกกับลุงทาบกับป้าจ้อยกับลุงเอ๋
ป้าดอกลุงท่าป้าจ้อยลุงเอก็ไปนำ
ห้าหกคนเนาะหกคน
ได้ตัวหมกเทียนมา
บัดทีนี้ก็ไปซื้อเนื้อหมูเนาะ
อืม
เอามาลาบกินแซ่บๆเบิ่งพี่น้องเป็นตาอยากบ่ครับบ่ อันนี้สมบักเสียนนี่เขาเก็บมาจากนาแม่นบ่
เรียกน้านี่
หมดพอดี
เก็บมาจากนา
เงินขายไม้นะไปซื้อเนี่ยเบิดเลย
ตาแดงพัน
<laughs> ส้มบักเสียนนี่อัน มีวิตามินนะคะมีประโยชน์หลายแซ่บบ่พี่ไอ้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเตียนใจแซ่บบ่
แทบจ้า
หน้าแดงแซ่บบ่
เนี่ยเห็นบ่ดอกบักแค่
แซ บ
กับ
เดี๋ยวไปหาพ่องามด้วยค่ะพ่อสวัสดี FC ค่ะ
ดอกบักแค่เนี่ยมันต้นบักแค่นะเนี่ย
พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่องามจมชื่นด้วยค่ะแล้วนั่งเล่นเอาแม่ค่ะสวัสดี FC ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่แจ่มจมชื่นแม่จ๋ารักนะจุ๊บจุ๊บ
จ้า
โอเคพัชรินสวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหลานสาวด้วยค่ะเด้อ
เขาวัดดี
สวัสดี
โอเคค่ะ
ฟังแซ่บ
ทั้งสวัสดีในคลิปทั้งสวัสดี
กาใจ
FC แล้วค่ะหลายหลาย
อันนี้ดอกบักแขนนี่ลวกเอาบ่ทุบหรอก
อันนี้ก็ อันซุ้มอื่นเพ่นกินแล้วเบิดแล้วเด้อค่ะเนี่ยเหลือ4-5 คนนี่แหละคุ้มพันกับครูฤทธิ์กับเพิกก็ที่มาฮอดจาก บ้านมาจากสระแก้วค่ะ มาจากสระแก้วโรงเรียนปิด3 มื้อค่ะ พอดีได้มาบ้าน
เป็นตะคริว
แบ่งเอานั่นนี่ แต่เว้นนี่
เบิ้งกับเขาด้วยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะลาบเลือดป้าดขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับคนที่บ่กินลาบเลือดด้วยค่ะเด้อ
เว้นนี่ก็เห็นแบบนี้ละ กินขนมเส้นกับอันนั้นก็อิ่ม
ป้าดแดงคืออันนี้ข้าวไหม้ที่น้อง น้องเตือนใจเบิ้งข้าวไหม้ด้วย
จ้าเอาไหมเอาไหม
ป้าดข้าวไหม้อ่อนบ่
อ่อน
อ่อนอ่อนแซ่บก็แซ่บ
บ่อยากแล้วเขาไม่อยากกินข้าวเก่าว่ะ
ข้าวเก่ามัน
มันเหนียวมันเหนียว
มันเหนียว
โอเคค่ะเผื่อเบิ้งลาบเบิ้งพี่น้องลาบป้า
มึงต้มบักเทียนนะมึงต้มบักเทียน
ด
หนึ่ง
ต้มบักเสียนเด้อค่ะเด้อเนี่ยอันนี้อาหารพื้นบ้านเราเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวลวกดอกบักแขไปมัน
ต้มบักเสียนอันนี้ก็ลวกดอกบักแขเก็บมาจากนาอันนี้ก็ต้นหอม เอามาจากไหน
หนาเบิด
พี่ไอ้
อ่ะยายจ้อยยาย
พี่ไอ้
เนี่ย
จ้อยเอาต้นบักสีหอมเนี่ย
บักสีหอมไผ
บักสีเหลาเนี่ย
อ๋ออยู่นานั่นดิ
จ้าอยู่ไหนของป้า
ของยายจ้อยของยาย
อ๋ออยู่นา
จ้อยป้า
จ้อย
อยู่นาป้าจอยอยู่นาป้าจอย
ดอก
อันของจัน
นี่ค่ะเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบของครอบครัวครูอำพันธ์นะคะ ที่นั่งอยู่ใน พระเขานี่ก็จะมีลุงแอสามีป้าทองจันทร์
อืม
เพลงชัยภูมิป้าจอยพี่สาวคุ้มพันธ์นะคะแต่เราไม่ค่อยอยากออกกล้องที่ป้าจอยเราย่านกล้อง เราว่าเราอายกล้องว่าท่านว่า
เราว่าบ่ลอง
ค่ะ แล้วก็น้องเตือนใจ
เราบ่พอแก
น้องเตือนใจลุงแอนี่ออกดูแล้วออกคลิปนั่งกินข้าวกับครูคำพันธ์
เราเป็นคนบ่พอ
จะได้เห็นสมาชิกครอบครัวครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะว่ามีผู้ใดเดีย
กันไหน
อันนี้หน้าแดงนี่ก็ออกดูแล้วนี่หน้าแดงนี่
ครับ
หน้าแดงคือสามีน้องเตือนใจน้องเขยเนาะอยู่นำกันนี่แหละ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC หลายๆ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อค่ะ
เตือนใจนะ
เตือนใจวรรณาน้องภูมิพันธ์ ตุลากัน มีชื่อขึ้นทุกคลิปแหละ <laughs> สำลิดตุลากันสามีภูมิพันธ์ ตุลากันค่ะ เป็น buddy กันไปไหนไปด้วย ช่วยกัน ทุกอย่างนั่นแหละ
ขาดแต่ปีนี้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
บ่ต่อได้อีก
แซ่บกับข้าวพี่น้อง เนี่ย
บอกเขาเจ้าใหม่นะลิ
ครูพันธุ์ก็ที่กินด้วยกันได้ค่ะลาบดิบลาบดิบเนี่ยอันนี้ แต่ว่าลาบหมูมันก็จะเป็นสีขาวๆอันนี้ใส่หยังเลือดดิ
ไปเลือดค่ะ
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับพี่น้องที่บ่กินนะคะ
ย้อมสีย้อมสี
ย้อมสีย้อมสี
กันจังที่มันกันขาวพูด
ธรรมดา
เบิ้งสมบักเสียนพี่น้องเบิ้งสมบักเสียนป้าดคือที่สมปุยลุยแท้แม่นบ่
หวานนี่บ่มาเว้ย
แซ่บบ่
ออมปัว
โอ้เดี๋ยวก็ที่
ไข่ไข่บักสีมันเนี่ย
เศร้าเศร้า
มืออื่นก็ที่ไปก้นอีกเหรอพี่ไอ้บัว
ไปค้นหา
ไปก้นน้ำกันแล้ว ไปก้นน้ำกัน ไปก้นน้ำกันเฮาอะครอบครัวหนุกหนานเนาะครอบครัวสามัคคีไปก้นน้ำกันแล้ว เพราะว่า
อุ้ยรถนี่
ปิดโรงเรียนพอดีเลย3 มื้อ
ตีมันนี่บ่มีผู้กินนึงเว้นเนี่ย มันก็ของนี้
ปิดโรงเรียน3 มื้อนี่ก็สมาชิกก็คือที่บ่ได้อยู่เป็นสุขปานใดหรอกมั้งเนี่ย
2 วันแล้วเนี่ยอีก2 วัน
เพราะว่าต้องไป
ส่ง
ประกอบภารกิจคือเก่าล่ะค่ะ ไปเฮ็ด
ไปซดน้ำอ่ะ
มื้ออื่นไปเฮ็ดหยังเตียนมื้ออื่นไปเฮ็ดหยังภารกิจอะ
เงี้ยนเสียง
อ๋อไปเม่นเฟียงใบไถงัวแม่นบ่
ก้อนโลสาม
เออ แล้วก็
ไอ้ของนี่ก็หากินเลย
ไอ
ได้40 กว่า
ใบหม่อนเก็บหรือยังใบหม่อน
เก็บแล้ว
ไปลงสวรรค์
โอ้ได้กี่บาท
โล10 บาทแล้ว
รวม
โอ้ป้าดโลละ10 บาทแล้ว
รวมกันน่ะ1,000 กว่าบาทมั้ง1,000 กว่าบาท
ใบหม่อน
สาม
ของป้าจอยไอ้ที่วันนั้นถ่ายคลิปได้เก็บยัง
เก็บได้400
นานเห็นบ่ค่ะ ของป้าจอยที่ว่าไอ้คุ้มพันผาไปเบิ้งนะ
ก็ดอกก็ได้490
ก็เท่ากับว่าก็ได้เกือบ1,500เนาะคนละ500
ลมพัดใบมันจอยเราเรียกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
โตลุงเนาะ
ว่าเป็นอย่างก็งามแล้วแหละดีแล้วแหละดีกว่าเฮาอยู่ซื้อเนาะ
คุณ
เออ เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อย
400 500 200 300ไปซะแล้ว
แมนแมนแมนบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเออ
ขายไปพวกพวกอันที่อันอาม่านั่งอยู่เก๋
เออโอเคค่ะ โอเคโอเค
ว่าอาม่า
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะ
อาม่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าไงน้องการ
บ่เป็นอะไร
อืม
เออแล้วอันว่านั่นว่าเอาบักส้มมาแน่ลุงแห
เออ อันนี้บักส้มเด้อค่ะ บักส้มเอาบักส้ม
คือที่เป็นทั้งบักส้มแล้วมันบ่ได้
บักส้ม เอากินพี่ไอ้
โอ้ล่ะ
น่ะไปเฮ็ดหยัง
กิน กินแล้วแล้วก็กินบักส้มกินบักส้ม
ไปเสียงไว้แล้วเนี่ย
กินบักส้มเลยค่ะ
แหมมึงบ่เป็นตาอิ่มหรอกเนี่ยลาบกับบ่อิ่ม
คุณอะค่ะลาบ
อืม
บักหลายเลย
อืม
กินกินกินโอ้ยเป็นตาแซ่บคุ้มพันกะ กินคือกันค่ะโดนโดนกินเที่ยนึง แต่มันกะ ซวงได้ละคันเฮาได้กินนะมันแบบใส่บักพริกน้อยเผ็ดๆซะละ
รดน้ำมันนี่มันก็
ก็คือที่แซ่บ
น้ำมันก็สมดี
ตาได้ดูจีนะบักซุ่มนะ
สดน้ำอันนี้พร้อมดีน้าแดง
เนี่ยน้ำสมหมกเสียนเนี่ยมัน
มันมีประโยชน์แม่นบ่
วัดตัวนั้น
เออเดี๋ยวโคมพันที่สดเดี๋ยวให้โคมพันที่กินที่หลัง
เดี๋ยวมันบ่สม
อ่า
เออ กินที่หลังหมูแล้วเข้านี่ก็ได้ ให้หมูกินแล้วก่อน
บัดที่นี่ปะดอกว่าบ่เห็นเขาฮะ
อืม
ลิ้น น้ำออกเนาะมัน
เออ
ใส่กะละมังไงนะน้ำบ่ท่วม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ แบตเบิดพอดีเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ